สวัสดีคร
สวัสดีครับ
ับ สวัสดีครับ พบกับพวกเราในรายการฟองฟอดคลินิกถามมาตอบไปนะครับอ่าพบกับพวกเราทุกวันจันทร์ถึงศุกร์
ครับ
นะครับ ผมเจนครับ
ผมนัทครับ
อ่าก็วันนี้เรามาทำหน้าที่เป็นพิธีกรตอบคำถามนะครับ ที่เพื่อนๆถามกันเข้ามานะครับ
ครับ สำหรับใครที่เพิ่งเข้ามาดูรายการของเราเป็นครั้งแรกนะฮะฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe เออ Subscribe และกดกระดิ่ง
Subscribe อ่า
เพื่อที่เพื่อนจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของพวกเรานะครับ
ครับผม
ช่วงนี้สนับสนุนโดย Rabbit Prototype ผู้ให้บริการทำชิ้นงานต้นแบบหรือ Low Volume Production พร้อมทีมงานมืออาชีพได้มาตรฐาน ไอ เอส โอ ท่านที่ต้องการงานไว มีคุณภาพ พร้อมทั้งเอาใจใส่ในการให้บริการอย่างเต็มที่ สนใจรับชมข้อมูลที่หน้าจอได้เลยครับ
ครับพี่เจนสำหรับคำถามในวันนี้นะครับอ่าคือผมต้องการสร้างตาราง
ครับผม
BOM เนี่ยใน SolidWorks เนี่ยปกติก็สร้างปกติแล้วล่ะแต่ทีนี้ผมอยากให้แบบ
อืม อืม
advance ขึ้นมาหน่อย
อ่าเป็นยังไง
ให้ลิงก์กับ Excel ทำได้ไหม SolidWorks เนี่ย
ได้ไป Excel ด้วยให้ลิงก์กัน
อ่า อ่าใช่
อ๋อ โอเค ทำได้ทำได้ในส่วนมีมีฟังก์ชันอยู่พวกนี้เรื่องของการเขียนตาราง BOM พวกนี้มีหลายฟังก์ชันอยู่ให้เราช่วยให้เราใช้พวกนี้นะ
ครับ ผมรู้แหละว่า save เป็น Excel ได้แต่ไม่รู้ว่ามันทำลิงก์กันได้
อ๋อ โอเค นะครับ งั้นเดี๋ยวไปดูกันใน SolidWorks นะครับ
ครับพี่เจน
อ่า อย่างโมเดล Drawing ตัวนี้นะครับผมก็เขียนโมเดลเรียบร้อยแล้วทำ
ครับ
Drawing เรียบร้อยแล้ว ทีนี้เราจะสร้างตาราง BOM
ครับ
นะครับ ปกติเราก็ไปที่ Table เลือก BOM
ใช่ครับ
นะครับ อันนี้ผมมาที่แท็บ Insert ครับ Insert ตัวนี้นะครับ อ่า ผมคลิกโมเดลไว้ก่อน อ่า คลิก View จอไว้ก่อน Insert Table ครับ
ครับ
แล้วก็เลือก Excel Based Bill of Material
อ๋อจะเลือกเป็นตัวนี้แทน
ใช่ เลือกเป็นตัวนี้แทน
อ๋อ
เราไม่ได้สร้างตัว Bill of Material ธรรมดา อันนั้นมันคือสร้างตารางในนี้นะครับให้เราเลือกตัวนี้ครับ
ครับ อืม
แล้วเราก็เซฟไว้นั่นไง เราไปหาก่อนไฟล์ต้นฉบับตัวอย่างนะครับ ที่เราทำตัวเรื่องของตัว template เอาไว้นะครับก็อยู่ที่ใน
ครับพี่เจน
SolidWorks Corp นะครับ แล้วก็ SolidWorks Length Data Length English
SolidWorks ก็เล้งนะฮะพูดถึงแล้วก็หิวเลย
Length Length อ่า พูดถึงแล้วก็หิวเล้งเลยใช่ไหมอ่า แล้วก็เลือก
<laughs>
BOM มันสักหนึ่งอันที่เราที่เรามันเป็นมาตรฐาน template เอาไว้นะครับ มันก็จะมี
อ๋อ
property บอกว่าเฮ้ยก็เหมือนกันว่าเราจะโชว์เป็น part only หรือจะเราโชว์เป็น top level นะครับเอาไว้ตรงไหนเราก็สามารถกดเลือกได้
ครับ
กดโอเคมาเขาจะสร้างตาราง BOM ที่เป็นแบบ Excel เลย
ครับ อืม
อ่าไม่ใช่สร้างตาราง BOM ที่เป็นที่เป็นตารางเหมือนที่ใน SolidWorks นะ
อันนี้ก็คือเป็น process gen Excel ออกมาเลย
ใช่เขาจะเปิดโปรแกรม Excel ขึ้นมาให้ แต่เครื่องเราต้องมีตัว Microsoft Excel ก่อนนะ
ครับถ้าไม่มี
มีไหมที่ของเรามีไหม
มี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 
มีใช่ไหม
ใช่ครับมีครับมี
เออ มีเนอะอันนี้ก็มีเนอะ
ครับ
อ่าก็จะสร้างตารางสร้างตาราง Excel มาให้ลิงก์กับไฟล์ Excel ของเราเลย
โอ้โห
นี่ก็จะเปิดโปรแกรม Excel มาให้ แล้วก็จะได้ตารางแบบนี้มา หน้าตาก็จะเหมือน Excel หน่อยนะครับทีนี้
อ่าใช่ใช่
อ่าทีนี้เราก็เปิดตัวคำสั่งตัวไฟล์ Excel มาหนึ่งอัน เดี๋ยวเราจะ Copy ไปวาง ก็คือเราจะเซฟออกไปแล้วเดี๋ยวมันจะลิงก์กันได้ กัน
ไหนลองทำดูหน่อยดิผมยังผมยังมองภาพไม่ออกพี่เจน
อ่านี่อ่า อ่าก็ดับเบิลคลิกเราจะ Copy ตัวนี้ไปใช้ใช่ไหมแล้วก็ดับเบิลคลิกตัวนี้
ครับ
แล้วก็
อ๋ออันนี้มันเปลี่ยนมันมันเปลี่ยนตัว
อ่า ลากครอบเลย
ribbon เป็น Excel ด้วย
ใช่ มันเปลี่ยนเป็น Excel เลย ก็ Copy ธรรมดาเลยครับ Copy เข้าไป แล้วก็เปิด Excel ที่แท็บนี้นะครับ
ครับ
ก็ Paste Link เข้าไป
อ๋อต้องอ่าอัน่นี้ตัวนี้
อาต้อง
key ก็คือต้อง paste เป็น paste link นะ
ใช่ ต้อง paste เป็นลิงก์นะ ไม่งั้นก็เวลามันอัปเดตกันไป อัปเดตกันมา มันจะไม่แก้ไขให้
อ๋อ
นะครับ ซึ่งถ้าเรามาแก้ไขหน้าต่างนี้ หน้าต่างที่เป็นใน SolidWorks
ครับพี่เจน
นะครับ เขาก็จะแก้ไขตัว
อ่ะสมมุติลองเพิ่ม description เข้าไป
ตัวฝั่งนู้นให้ เปลี่ยนชื่อก็ได้ ชื่อมันจะยาวยาวโดดอยู่ตัวเดียว เปลี่ยนชื่อเป็นชื่อสั้นๆนะครับ
อ่าฮะ อ่ะ
จะได้เห็นภาพง่ายๆ ก็ดับเบิลคลิกเปลี่ยนตัวนี้ได้เลย ก็ลบตัวนี้ เหลือแค่ สามร้อยห้าสิบ ตัวนี้แค่นั้นเอง
ครับ
นะครับ ก็ กดเซฟไปนะครับ นี่ตัว part ตัว part ตัวนี้ก็จะให้เหลือแค่ สามร้อยห้าสิบแหละ ตัวสั้นๆตัวนี้
อ๋อ
นะครับ มันก็สามารถจะลิงก์กันไปลิงก์กันมาแบบนี้ได้นะครับ อยู่ที่ว่าเราจะแก้ฝั่งไหนนะครับ
ดีเลย
ส่วนใหญ่เราจะแก้ฝั่งที่เป็น
ครับ
SolidWorks แหละ เพราะเราเห็นโมเดลเห็นอะไร
อ่าฮะ ครับ
นะครับ แล้วให้ Excel ตัว BOM ตัวนี้เอาไปใช้งานต่อได้
ดีเลยส่วนตัว Excel นี่เราก็ไปโยกย้ายให้แผนกอื่นจะซื้ออะไรก็แล้วแต่
ใช่ ก็เอาไฟล์ไฟล์นี้เซฟไปให้เขาได้เลย
โอ้ดีเลยนี่ผมก็ว่าแล้วมันนั่งก๊อปทีละทีละช่องทีละช่อง
อ่า อ่า อืม นะครับนะเมื่อกี้ชื่อมันยาวโดดไปตัวก็ไม่ไหวนะเราลบสั้นๆพอ
นะฮะ <laughs> ใช่ ครับ
นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับเราวิธีการเซฟที่เป็น
ครับพี่เจน
Excel สำหรับตัว BOM
ครับผม
อ่า นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับ
ครับเราจะได้ทำคลิปใหม่ๆดีๆมาให้ดูกันเรื่อยๆพบกันใหม่ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์สำหรับวันนี้พวกเราขอลาไปก่อน
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ